สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนามสุดเดือด หลังทีมชาติเวียดนามชุด U23 ได้ชิงอันดับ 9 ส่วนทีมชาติไทยได้ชิงอันดับที่ 3 ในศึกโดฮา คัพ 2023 โดยฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลโดฮา คัพ 2023 ได้แจ้งโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลนัดจัดอันดับออกมาเรียบร้อยแล้ว โดยโปรแกรมมีดังนี้ คืนวันที่ 28 มีนาคม 2566 นัดชิงชนะเลิศ เกาหลีใต้จะพบกับ UAE ที่สนาม อัลดูฮาอิล สเตเดียม เวลา 20:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น นัดชิงชนะเลิศอันดับที่ 3 ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติคูเวต ที่สนาม อัลการาฟา สเตเดียม เวลา 23 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น หรือเวลา 3 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play นัดชิงชนะเลิศอันดับที่ 5 ทีมชาติอิรักพบกับทีมชาติโอมาน ที่สนาม อัลอาราบี สเตเดียม เวลา 23:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น นัดชิงชนะเลิศอันดับที่ 7 ทีมชาติกาตาร์พบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบีย ที่สนามอัลอาราบี สเตเดียม เวลา 21 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น และนัดชิงชนะเลิศอันดับที่ 9 ทีมชาติเวียดนามพบกับทีมชาติคีร์กิสถาน ที่สนามอัลการาฟา สเตเดียม เวลา 20:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น โดยการแข่งขันในรอบจัดอันดับ ถ้าหากจบลงด้วยการเสมอกันในช่วง 90 นาที จะตัดสินกันที่การดวลจุดโทษทันที เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนามสุดเดือด หลังจากที่ทีมชาติเวียดนามชุด U23 ได้ชิงอันดับที่ 9 ส่วนทีมชาติไทยได้ชิงอันดับที่ 3 ในศึกโดฮา คัพ 2023 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า บอลสไตล์นี้เจอกับกัมพูชายังแพ้เลย มุมมองท่านต่อมาครับ ชิงอันดับ 9 ก็คงจะเป็นงานยาก เช่นเดียวกับ 2 นัดที่ผ่านมา คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ซาอุดิอาระเบียมีอันดับเหนือกว่าเวียดนามอยู่ 2-3 อันดับ ในการแข่งขันนัดกระชับมิตร ส่วนไทยจะติดอันดับท็อป 3 ถ้าหากสามารถเอาชนะคูเวตได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เวียดนามมั่นใจว่าจะได้อันดับที่ 10 ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ขอแสดงความยินดีกับเวียดนามด้วยนะ ที่ก้าวไปอยู่ระดับเดียวกับทีมลาวแล้ว คอมเมนต์ท่านมาครับ มีใครเห็นคนไทยแถวนี้บ้างไหม มีทั้งหมด 10 ทีม แต่พวกเราต้องแข่งขันเพื่อแย่งอันดับ 9 แล้วแบบนี้ใครจะต้องรับผิดชอบ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า นี่เป็นครั้งแรกที่ทีมชาติเวียดนามเตะแล้วไม่อยากดู มุมมองท่านต่อมาครับ บางทีแพ้ก็ดีเหมือนกันนะ พวกเราจะได้รู้จุดอ่อนจุดแข็งของตัวเอง เพื่อจะได้มีการวางแผนและฝึกซ้อมวิธีการต่างๆ เพื่อพัฒนาทีมของพวกเรา ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เวียดนามจะแพ้อีกครั้ง 0-1 3 นัดมี 0 คะแนน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เวียดนามได้คำนวณทางเลี่ยงไทยเอาไว้อย่างดีแล้ว โค้ชได้ซ่อนไพ่เอาไว้ เพื่อไม่ให้เจอกับทีมไทย <laughs> มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ขอทายผล แพ้ 0-7 และได้ 5 ใบแดง คอมเมนต์ถัดมาครับ เตะทั้งหมด 10 ทีม ได้ชิงอันดับ 9 มันคือความจริงที่ว่า เวียดนามอยู่ในระดับที่แตกต่างออกไป ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า จนถึงตอนนี้ยังมีใครที่หวังว่า เวียดนามจะได้ไปเล่นฟุตบอลโลก ด้วยทีมเยาวชนชุดนี้อยู่อีกไหม สรุปก็คือ ประเทศไทยยังคงดีที่สุดเสมอ กลับมาเถอะเด็กๆ ที่บ้านกำลังรออยู่ มุมมองท่านต่อมาครับ คนไทยคงจะหัวเราะจนจมูกเน่าไปแล้วมั้ง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ทีมไทยได้ชิงอันดับ 3 น่ากลัวมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ประเทศไทยชิงอันดับ 3 ส่วนเวียดนามชิงอันดับ 9 ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า อันดับท็อป 10 จะอยู่ในมือของเวียดนามอย่างแน่นอน คอมเมนต์ถัดมาครับ ทีม U23 ของไทยเล่นได้อย่างน่าประทับใจมาก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เล่นแบบนี้ การแย่งอันดับที่ 2 ของอาเซียนยังยากเลย ความฝันที่จะไปฟุตบอลโลกก็คงจะเป็นแค่ความฝัน มุมมองท่านต่อมาครับ ฟุตบอลเวียดนามกำลังถดถอยนับจากนี้ ทุกชาติในอาเซียนต่างก็ร่วมยินดีกับประเทศไทย ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า นัดแรกแพ้ 3-0 นัดที่ 2 แพ้ 4-0 นัดนี้ขอทำนายว่าแพ้ 5-0 <laughs> ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มองดูทีมไทยสิ ได้ชิงอันดับ 3-4 น่ากลัวมาก มุมมองท่านต่อมากล่าวคล้ายๆกันว่า โห ทีมไทยได้ชิงอันดับ 3-4 เลยเหรอ คอมเมนต์ท่านมาครับ ไม่มีทีมไหนแย่ไปกว่าทีมนี้อีกแล้ว อยู่ในระดับเดียวกับกัมพูชา ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ขอทำนายอย่างกล้าหาญว่า เวียดนามจะได้อันดับที่ 10 และยิงได้0ประตู มุมมองท่านต่อมาครับ ไทยได้ชิงอันดับ 3-4 น่ากลัวมาก ส่วน UAE ได้เข้าชิงชนะเลิศ พวกเราแพ้กับทีมที่ได้เข้าชิง คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ถ้าหากแพ้ 5-0 อีก ฉันจะรู้สึกพึงพอใจกับผลการแข่งขันนี้มาก <laughs> ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับเวียดนามที่แพ้ 1-4 ในนัดนี้ และได้รางวัลอันดับ 10 อันทรงเกียรติ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า โค้ชกำลังแอบซ่อนไพ่เพื่อปิดบังคู่ต่อสู้ในซีเกมที่กำลังจะมาถึง คอมเมนต์ท่านมาครับ มันเป็นเรื่องง่ายสำหรับเพื่อนชาวไทย ที่จะมี7แต้มในกระเป๋า ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ฉันคิดว่าในนัดสุดท้าย เวียดนามจะเอาชนะคีร์กิสถานได้ เพราะว่าทีมนี้เป็นทีมที่อ่อนที่สุด แต่ถ้าหากแพ้ ก็คงจะหมดหวังในกีฬาซีเกม มุมมองท่านต่อมาครับ ในอนาคต ทีมชาติเวียดนามจะทะลุอันดับท็อป100ของโลก จากการจัดอันดับของฟีฟ่า ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า มีความเป็นไปได้ที่เวียดนามจะเสมอ และทีมไทยจะชนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ ผมรู้สึกพอใจมาก เพราะว่านี่คือทัวร์นาเมนต์กระชับมิตร ที่ให้นักเตะได้รับแข้ง ก่อนที่จะรู้สึกถึงกลิ่นอายแห่งชัยชนะ ต้องเรียนรู้ที่จะพ่ายแพ้เสียก่อน สิ่งที่ดีก็คือ การได้เป็นผู้แพ้โดยปราศจากความอับอาย โค้ชกล่าว มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ปรัชญาของโค้ชไม่เหมาะกับผู้เล่นเวียดนาม ที่รูปร่างเล็กและอ่อนแอ แต่ถ้าหากคุณเล่นแบบเพรสซิ่งคุณก็จะแพ้ คอมเมนต์ท่านมาครับ ในทัวร์นาเมนต์กระชับมิตร ผลการแข่งขันมันไม่สำคัญ แต่ดูเหมือนว่าผู้เล่นชุด U23 จะเข้าร่วมการแข่งขันโดยขาดความจริงจังนะ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้สั้นๆว่า อันดับ 10 ถือว่าสวยเลย มุมมองท่านต่อมาครับ แข่งขัน 10 ทีม เวียดนามอยู่ในอันดับที่ 10 ซึ่งเป็นอันดับสูงสุด ได้ยืนอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าทุกทีม คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ถ้าหากคุณแพ้ 3 นัดรวด คุณก็จะได้อันดับที่ 10 แต่ก็ยังคงถือว่าอยู่ในอันดับท็อป 10 อยู่นะ ดังนั้นไม่มีใครตำหนิคุณหรอก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พูดตามตรงนะ ถ้าหากไม่มีโค้ชปาร์ค ฟุตบอลของพวกเราก็ยากที่จะไปถึงจุดสูงสุดได้ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า นัดสุดท้ายชนะ เพื่อที่จะได้อวยเด็กๆ ไปสู่สวงสวรรค์อีกครั้ง คอมเมนต์ท่านมาครับ บอกเลยว่า โค้ชก็มีส่วน และคุณภาพนักเตะก็แย่มากด้วย ถ้าหากเจอกับทีมลาว คุณก็จะแพ้เช่นกัน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เวียดนามกลับบ้าน พร้อมกับความพ่ายแพ้อย่างยับเยิน 3 นัดรวด และพวกเราก็จะพูดว่า แพ้ แต่จงเชิดหน้าเอาไว้ พวกเราจะเรียนรู้จากประสบการณ์ในครั้งนี้ เพื่อทัวร์นาเมนต์ที่กำลังจะมาถึง และจุดๆๆๆมุมมองท่านต่อมากล่าวว่า สามารถอ้างได้ว่า นี่คือการทดสอบตัวผู้เล่น และเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง เมื่อกลับมาแข่งขันในรายการระดับหมู่บ้าน และไม่ผ่านรอบแบ่งกลุ่ม ก็จะบอกว่ามันคือการฝึกฝนและการเรียนรู้ เป้าหมายคือฟุตบอลโลก คอมเมนต์ท่านมาครับ ยังคงเหมือนเดิม เหมือนกับทีมชาติชุดใหญ่ งี่เง่าและน่าเบื่อ ไม่รู้จักวิธีการยิงประตู ถึงแม้ว่าจะแพ้ ก็ควรจะยิงให้ได้สัก 1-2 ประตูไหม ช่างน่าผิดหวัง ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ด้วยการประสานงานอันยอดเยี่ยมระหว่างกองหลัง 3 คนกับผู้รักษาประตู และการวิ่งหกล้มของกองหน้า ผมเชื่อว่าเวียดนามจะก้าวไปถึงอันดับที่ 10 ในท้ายที่สุด มุมมองท่านต่อมาครับ นัดกระชับมิตร เก็บตัวหลักเอาไว้สำหรับการแข่งขันรายการอย่างเป็นทางการที่ใกล้ที่สุด ซึ่งก็คือซีเกม แฟนๆอยากให้พวกเขาสู้ตาย เพื่อคว้ารางวัลนี้ให้ได้สมใจ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า U23 ของไทย แข่ง 2 นัด ชนะ 1 เสมอ 1 ส่วน U23 ของเวียดนาม แข่ง 2 นัด เสียไปแล้ว 7 ประตู ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอทำนายว่า เวียดนามจะแพ้คีร์กิสถาน 0-2 และโค้ชฟิลิป ทรุซิเย่ยังคงพึงพอใจกับความพ่ายแพ้ 3 นัดรวด ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า U23 ของไทยได้เข้าชิงอันดับ 3-4 ส่วน U23 ของเวียดนามได้เข้าชิงอันดับ 90 แต่ฝันไปไกลถึงฟุตบอลโลก คอมเมนต์ถัดมาครับ เวียดนามเข้าสู่รายการนี้ด้วยเป้าหมายอันดับ 1 จากท้ายตาราง ขณะที่ไทยมีเป้าหมายคือชิงอันดับที่ 3 ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ฉันไม่รู้ว่าเวียดนามจะสามารถเอาชนะไทยกับอุซเบกิสถานได้หรือไม่ และชาวเวียดนามท่านสุดท้ายได้แสดงมุมมองเอาไว้ว่า นัดที่ 1 แพ้ 0-3 นัดที่ 2 แพ้ 0-4 และนัดที่ 3 แพ้ 0-2 และโค้ชยังคงปลื้มกับผลงานของลูกศิษย์มาก <laughs> ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page VFF สมาคมฟุตบอลเวียดนาม และเพจฟุตบอลทีมชาติไทย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนามสุดเดือด หลังจากที่ทีมชาติเวียดนามชุด U23 ได้ชิงอันดับ 9 ส่วนทีมชาติไทยได้ชิงอันดับ 3 ในศึกโดฮา คัพ 2023 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ